出场。 สท0 4นนางธนรพศพายพัน u t n s t 0 5รวงค่าสุขภราดาสุประสัง come on tom mm -hmm. pawn เป็นปาริจัดชูส่งแสง ปิ้งกุนเชียเอยดทองสาย ผมขอเรียนเชิญครับคุณพนักดีทองส้อยนะครับผมเป็นผู้มอบรางวัลเวสตวิมสูนั่นเองนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับถือว่าเป็นตัวแทนนะครับผมมาจากสมาคมท่องเที่ยวขนองมอบรางวัลในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญคุณพัชรนภาวงศรัชชาค่ะ,าคะนายกสมาชมท่องเที่ยวขนองมอบรางวัลเวสต์ิมสูดในครั้งนี้ออขออภัยด้วยนะครับขอภัยนะครับผม บริคษีพมา่าไวๆไปไว้เหมือนกันครับผมและผู้ที่ได้รับรางวัลเวสวินสูดได้แก่หมายเลขหมายเลขอะไรครับหมายเลข03ข้างแก้บกิซนีอินทนาบงครับ ชุดกอล์ฟุดก้านแก้วเบอร์สสาบค,ค่ะขอบคุณด้วยนะี่เท่าสำหรับของพราะวัลดีๆแบบนี้นะคะ เอนเตอร์เทนเมนต์มอบรางวัลรางวัลน,นี้นะครับทีสวัสดีค give ณอาจาร t e บ e สวัสดีค่ะ To i s s Perfect Body t าสวัสดีด้วยนะครับและผู้ที่ได้รับรางวัล Body Perfect ได้แกมหมายเลขอันเล็ก06หค่ะ Percent, percent, uh. and this perfect body goes to and and st06 LS นครับผมบายนาตชานะครับผม,บผม And The Next Awards is our Miss Miss Our Glass Figure by Natasha S. Cap และวันนี้ครับตัวแทนของเราที่จะมาขึ้นมอบรางวัลครับคือคุณชนะบดีทองสร้อยนะครับผมตัวแทนจากสาว LS บายนัตชานะครับผมขึ้นมอบรางวัลในวันนี้ครับ And our, and our, uh, our glass figure goes to MST and UT0 พระพัฒน์วงวัฒนากรักุลนะครับมอบรางวัลท็อปโมเดลด้วยครับขอเรียนเชิญค่ะ Give out this award, top model. และผู้ที่ได้รับรบางวัลท็อปโมเดลได้แก่หมายเลขหมายเลขสิครับ ถูกต้องครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านดีนะครับที่จุดนี้นะครับรางวัลถัดไปครับคือรางวัลมิส personality นะครับผมนางงามอุกิคภาพ the next award is Miss Personality ขอเรียนเชิญครับคุณอภิสมัยจินคำนึงครับผู้บริหารห้างเชรสุขพักพรเจมนะครับผมขึ้นมอบรางวัลนะครับ The of และผู้ที่ได้รับรางวาัลม s ส personality นางงามแห่งกภาพได้แก่มหมายเลขหมายเลข07ครับกิฟต์กระมุอทองโุนครับ To number seven who gets miss personality ยศคู่นี้ครับผมขอชิมนะ้ำผมหน่อยเนื่องจากตอนนี้รางวัลมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมและอาจจะมีการติดขัดบางอย่างนะครับ We apologize for any inconvenience because now there are more and more special awards. Like I said, it's such a beautiful day. It's such a great opportunity for all the girls. วันนี้จินิตาได้บอกไวนะคะโชคดีมากๆเลยที่ สาวๆทุกคนได้อยู่ตรงนี้เพราะว่ารางวัลเยอะมากนะคะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนแล้วก็สปิริตของสาวๆทุกคนด้วยค่ะเก่งมากค่ะแน่นอนนะครับในช่วงนี้รางวัลของเราก็ครบถ้วนแล้วแต่ว่ารางวัลพิเศษของเรานะครับผมยังมีกันต่ออย่างแน่นอนนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง12สาวงามนะครับผมให้ลงไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราจะพบกับพวกเธอทั้ง12คนในช่วงของรอบชุดลาตีครับ We are halfway there. We can and I and the girls will be back to entertain you very soon. <Okay. S 2> <Thank> you. ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้ง12สองงามด้วยนะครับ